แต่ว่าซุนี้เราก็อาศัยว่าเราถ่ายแล้วก็อาศัยหมู่พวก ที่ว่าที่เชื่อมโยงกัน ไป เชื่อมต่อไป
โอ้ หนักระบาดเลย เอ้ย ตัวบักใหญ่เลย
ต้องเข้ากลุ่มกลุ่มกลุ่มอีสานบ้านม่วงอีสานพาแซ่บ
ปลานิ่ม ย่างอบเกลือ จิ้มแจ่ว ส้มๆ นี่ซื้อเขาตัวละร้อยคนนี้ ย่างไปเรื่อยๆ ไฟก็ฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นเนี่ยตักขี้เถ้าใช่ไหม ฮ้อนหลายๆได้มันไหม้ก่อนสุก
มันสิไหม้ก่อนสุกเด้
อืม ถ่านก็เป็น ไฟเป็นถ่านดีดี แดงเกี้ยงครึ่งเลย มันใกล้ๆครับนี่ตัวปลา ครึ่งกิโลแล้วปลาตัวนี้ เมนูเด็ด เมนูเด็ด ย่างปลาจิ้มแจ่ว ปลานิ่น ครึ่งโล ได้มาสดๆ ไฟกำลังเป็นถ่านเลยแดงเจียงคืนเลย ปล่อยไว้สักพักก่อนครับ เดี๋ยวให้ปลา เริ่มสุกก่อน ตอนนี้เพิ่งกำลังย่าง ตำน้ำจิ้ม ปลาก่อนบาดนี้ ปลาใกล้ที่สุกแล้ว ตำน้ำจิ้มรอเลย กิน กินเด้อไปเข้าเครื่องปรุงก่อนบาดนี้ ได้แล้ว สุกแล้วครับบาดนี่ โอ้นะ ตัวบักใหญ่เลยบาดนี้สุกแล้ว ปีนดูลาย ขี้โพแตกเลย น้ำจิ้มกัน เรียบร้อยแล้ว เอาแต่ปลาครับ ปลานี่ก็สุกแล้วล่ะ ข้างไปเรื่อยๆคือ อิงให้มันห่อนไว้ซี่นี่แหละ สุกแล้ว ก็นะ ข้างไว้โดนมัน หนังลอกเบิด ครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยก ขอคลิปให้กันนะ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วบาทหนึ่ง นี่แหละ ย่างปลากับแจ่วส้มๆผักกับบ่มีนะครับคืออันนี้ บ่ได้ไปตลาดก็เลยเอาแบบที่ว่า ตามมีตามที่หาได้นี่แหละ ปลาก็หาได้มากคือกัน ก็มากินกับแจ่วนี่ครับส้มๆนี่แหละมาแซ่บๆด้วยกันนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้จบไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ในคลิปหน้าจะพบกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับผม